แต่ละจุด
คำอธิษฐานปิดทองลูกนิมิต
ซื้อที่ดิน
สำหรับงานมหากุศลผูกพัทธสีมาอุโบสถนะครับ ขอเดชะบุญทานการกุศล
สมบท
ปิดนิมิตอุโบสถทศพล
ไปเส
เริ่มลูกต้นกลางโบสถ์โชตรการ
ร้อยแปด
ปิดนิมิตลูกเอกเสกประสาท งามโอภาสมาศเฉลิมเสริมสันฐาน เป็นนิมิตเตือนตาสาธุการ ท่ามกลางงานบุญญพิธีผูกสีมา เกิดชาติหน้าอย่ารู้เข็นได้เป็นใหญ่ รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขา ปิดนิมิตลูกทิศบุรพา ให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกล ปิดนิมิตลูกทิศอาคเนย์ขอให้เทวาประสิทธิ์พิสมัย ปิดนิมิตทิศทักษิณศักดิชัย ให้สมใจสมบัติวัฒนา
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ปิดนิมิตลูกทิศหรดี
หรือว่าเชื้อเชิญเจริญศรัทธาคุณโยมได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน
ขอให้ชีวิตมั่นชันสา
ถวายวัดเจดีย์ตารางวาละยี่สิบบาทนะคุณโยมนะ
ปิดนิมิตทิศประจิมอิมุราปรารถนาใดได้สมใจปอง
เป็นดินกบลูกนิมิตในที่ ขณะที่เราได้
ปิดนิมิตทิศพายัพดับทุกโศกนิราชโรค
อธิษฐานจิตไปแล้วทั้งเก้าลูกเนาะคุณโยมเนาะ
นิราชภัยร้ายทั้งผอง
มีที่ดินที่ดินกบ ลูกนิมิตนะครับเชื้อเชิญเจริญศรัทธาตามกำลังศรัทธาของคุณโยม
ปิดนิมิตทิศอุดรกรประคองได้เงินทองสมหมายทุกรายการ
นะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันแล้วมีโอกาส
ปิดนิมิตทิศอีสานประการท้าย
เนาะ การผูกพัทธสีมาผูกวัดตัดหวายนี่
ให้สมหมายได้สุขทุกสถาน
วัดก็มีอยู่ครั้งเดียวนะคุณโยมนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของเรานะครับที่ได้มาเจอ
รวมเก้าลูกสุขใสใจเบิกบาน กว่าจะถึงซึ่งนิพพานเมื่อนั้นเทิน
กับวัดเจดีย์
ธรรมสาธก
ได้จัดงานผูกพัดตัดหวายผูกพัทธสีมา
ได้ร้อยกองเป็นบทกวี